สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ครูจะมาคุยให้ฟังเรื่องของ part หนึ่งใน CEPT ที่เป็น part ฉุดคะแนนมาก ๆ นะคะ หลาย ๆ คนที่ไปสอบมาก็บอกว่า part นี้เป็น part ที่ทำไม่ได้เลย เพราะว่าไม่รู้จะเอาอะไรมาตอบนะคะ part นี้ในภาษาของ Cambridge นะคะ เขาเรียกว่า part Use of English เป็นนี้เป็นภาษาของ Cambridge เลยเนาะ ถ้าเป็นภาษาเราๆอะค่ะ เราก็จะเรียกมันว่า part grammar นะคะ แต่ใน use of English ของ Cambridge อะค่ะ มันไม่ได้มีแต่ grammar นะคะ มันจะมีคำศัพท์เข้าไปเกี่ยวข้องด้วย แล้วก็มันก็จะบางทีมันก็จะเป็นแบบว่าอาจจะไม่ใช่มาจาก grammar book เป๊ะๆว่า grammar book บอกว่าใช้แบบนี้ แต่ว่าในความเป็นจริงมันใช้อีกแบบหนึ่งก็เป็นไปได้นะคะ เพราะมันคือการใช้ภาษา มันไม่ใช่ grammar ที่มาจาก grammar book นะคะะเดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูตัวข้อสอบ part นี้กันนะคะ อยากเชิญชวนค่ะ เชิญชวนเหมือนทุกๆวิดีโอนะคะ ให้ไปดูbackground ของตัวข้อสอบนะคะ การที่เราจะทำข้อสอบอะไรเนี่ย แล้วเรารู้ว่าวิธีคิดของข้อสอบมันเป็นแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้เรารู้ว่าเราจะต้องเตรียมตัวอย่างไร แล้วก็บางทีไปเจอข้อสอบก็จะไม่ตกใจ เพราะว่าอ๋อเออ ก็เธอคิดแบบนี้นะคะ เข้าไปดูได้นะคะ มีbackground ของตัวข้อสอบนะคะ แล้วก็มีเรื่องของ ซี อี เอฟ อาร์ เอ หนึ่ง เอ สอง บี หนึ่ง บี สอง ที่เราอยากได้กันเนี่ยมันคืออะไรนะคะ ขอให้เข้าไปดู อีกอันนึงที่เชิญชวนเลยก็คือ Cambridge นะคะ มีการแจก demo test แต่ว่าไม่มีเฉลยให้นะคะ ครูก็ไปเอา demo test ของ Cambridge นะคะมาเฉลยนะคะ ก็ลองเข้าไปดูได้นะ โอเคค่ะไปนี่คือข้อสอบหน้าตาแบบที่เรียกว่า use of English นะคะ ที่หลายๆ คนไปทำแล้วก็จะเห็นว่ามันจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง แบบค่ะ ก็คือแบบที่มี choice มาให้กับแบบที่ไม่มี choice มาให้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะวิดีโอเนี้ยเราจะมาคุยในแบบที่มี choice ให้ก่อนละกันนะคะ แล้วเดี๋ยวในอนาคตเราจะค่อยมาดูกันในแบบที่ไม่มี choice แล้วเราจะคิดอะไรเอาอะไรมาตอบดีนะ โอเคไปดู สาม ข้อแรกก่อนนะคะวิเคราะห์จาก choice ก่อนเนาะะเดี๋ยวเอาเอาครูไปเก็บก่อนนะคะ ไปเก็บตรงไหนดีอ่ะมาเก็บตรงนี้หน่อยเล็กๆนะคะอ่ะจะได้ไม่บดบังใครนะคะมาดู choice ก่อนเนาะข้อหนึ่งข้อสองข้อสามนะคะ ข้อหนึ่งดูจาก choice นะคะ ก็จะเห็นเป็น by for from with อ๋อ เขาจะ test เรื่อง preposition เราว่าเราใช้ preposition ได้ถูกต้องไหมนะคะ ข้อที่สองค่ะเป็น feed eat breed lead อ๋อเขาจะ test ข้อคำศัพท์เราค่ะคำศัพท์เนี่ยก็มีแต่รู้กับไม่รู้ค่ะ รู้ก็ตอบได้ ไม่รู้ก็ตอบไม่ได้นะคะ ก็ก็แค่นี้เลยนะ ก็ต้องเดาอะค่ะนะ มันตอบไม่ได้มันไม่รู้มันก็ต้องเดาอะค่ะเนาะต่อไปค่ะ ข้อ สาม ค่ะ should ought use have อ๋อเขาจะ test เรื่องเอ่อ modals เรา หรือว่าเป็นคำที่ใช้ verb อะค่ะ เป็น verb เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันเนาะ เพราะฉะนั้นเรามาดูไปทีละข้อเลยนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ London is famous its parks and gardens its parks and gardens famous นะคะ มีชื่อเสียง มีชื่อเสียงในเรื่องของ parks และ garden จะใช้อะไรดีอะ famous by famous for famous from famous with คำตอบคือ for เพราะอะไร ก็เพราะเขาใช้แบบนี้ <laughs> มีแค่นี้เลย จริงๆ เหตุผลมีแค่นี้ มันต้องตอบ for เพราะเขาใช้แบบนี้นะคะอ่ะมาดูเลยค่ะ นี่เป็นเว็บไซต์นะคะ Cambridge Dictionary นะคะมีให้ฟรีในอินเทอร์เน็ตเลยค่ะนะคะ Cambridge Dictionary นะคะ พิมพ์ไปแบบนี้ใน Google ได้เลยนะคะ Cambridge Dictionary ก็จะออกมาค่ะ Uh, known and recognized by many people. A famous, uh, Marie Curie is famous for her contributions to science. A city is famous for its nightlife. เนาะต้อง for ก็เพราะว่ามันต้อง for ค่ะ <laughs> มันต้องใช้ for นะ โอเค อ่ะ ไปค่ะ ย้อนกลับมานะคะ ข้อสองค่ะ เป็นคำศัพท์ คำศัพท์มีแต่รู้กับไม่รู้ รู้ก็ตอบได้ ไม่รู้ก็ตอบไม่ได้นะคะ ทีนี้อ่ะมาดูว่าเราจะตัด choice อะไรไปสัก choice หนึ่ง อย่างน้อยอ่ะอย่างน้อย choice หนึ่งหรือสอง choice ก็ยังดี ให้โอกาสในการตอบถูกของเราเนี่ยห้าสิบห้าสิบให้ได้เนาะ ตอนนี้มันโอกาสสมมติไม่รู้เลยสักตัวโอกาสเป็นศูนย์นะคะ ก็ตัดไปทีละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ดูซิเราจะตัดอะไรได้บ้างนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูประโยคทั้งประโยคก่อนนะคะ In Saint James's Park you can watch and ทำอะไรกับ swans, ducks, geese and other water birds สมมุตินะคะ สมมุติว่าเราไม่รู้จักว่าคำว่า swan แปลว่าอะไร เราไม่รู้จักว่าคำว่า geese แปลว่าอะไร เรารู้ว่า birds แปลว่าอะไร เนาะโอเค สมมุติอีก สมมุติว่าเราไม่รู้ว่า duck แปลว่าอะไร อันนี้สมมุติจริงๆนะคะ แต่มันมี and นะคะ And เป็นคำเชื่อมคำประเภทเดียวกัน and เป็นคำเชื่อมคำประเภทเดียวกันเนาะเพราะฉะนั้นสมมุติไม่รู้ว่า swan duck geese แปลว่าอะไร แต่เรารู้ว่า bird แปลว่านกเออนะคะ เราไอ้สามคำนี้มันก็จะต้องแปลอะไรก็ตามที่เป็นสัตว์นี่แหละ ถูกปะเออเพราะว่า and มันเป็นคำเชื่อมไงคะนะ เพราะฉะนั้นเราก็ไปดูค่ะ ไปดูสัตว์ ไปดู ไปดูแล้วก็คงไม่กินอ่ะเนาะเนาะเออ ไปปัน park อะค่ะ เราก็คงไปกินเขาไม่ได้ใช่ปะเออ เราก็ตัด eat ทิ้งไป เพราะฉะนั้นตอนนี้โอกาสในการถูกต้องนะคะ เหลือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ เพราะว่าเราตัด eat ทิ้งไปละอ่ะ ทีนี้มีคำไหนอีกคำหนึ่งไหมเนาะที่เราน่าจะรู้จักอ่ะคำว่า lead กันละกัน lead เรารู้จักคำว่า lead แน่นอน cheerleader ไง leader cheerleader อย่างเงี้ย เราจะไปก็แปลว่าเป็นคนนำใช่ไหมคะ เราจะไปนำสัตว์ เราไปดูแล้วเราไปนำเขาก็ไม่น่าใช่เนาะเขาเป็น bird อะเนาะเออเพราะฉะนั้นก็ตัดทิ้งไปค่ะ ตอนนี้ก็เหลือ feed กับ breed ไม่รู้ทั้งคู่เลยอะก็ต้องเดาแหละเออเดาถูกก็ได้คะแนน เดาผิดก็ไม่ได้คะแนนก็แค่นั้นเองนะ โอเคละถ้าสมมุติว่าตอนนี้มาถึงตอนนี้แล้วดูไปกับครูแล้วเนี่ย ทุกคนเดาเดาไปด้วยนะคะ เดาไปด้วยนะคะ คนที่เดาว่า C คนที่เดาว่า C คุณไม่ได้คะแนนค่ะ <laughs> breed แปลว่าไปผสมพันธุ์เขานะคะ เราไปพาเราคงไม่ไปผสมพันธุ์เขาเนาะเราไป feed เขาเฉยๆนะคะ feed ก็คือให้อาหารสัตว์นะคะ โอเคเนาะรู้ก็ตอบได้ ไม่รู้ก็ตอบไม่ได้แค่นั้นเองคำศัพท์อ่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องเพิ่มคลังคำศัพท์ในหัวของเรานะคะ เดี๋ยวในอนาคตจะทำวิดีโอมาฝากค่ะว่าเพิ่มคลังคำศัพท์ในหัวเพิ่มยังไงนะคะอ่ะไปสุดท้ายข้อสามค่ะ to to ข้างหลังเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีมาหลอกๆ เป็นครูเด็ดๆเลยว่าต้องมี to ค่ะ ต้องใช้ to เพราะฉะนั้นคำไหนสี่ตัวนี้ไม่ใช้ to คะตอบในใจ ตอบดังๆก็ได้ครูไม่ได้ยิน โอเค ครูไม่ได้ยินหรอกขออภัยนะ แต่ว่าตอบตัวเองเนี่ยแหละค่ะว่าอะไรไม่ใช้ to ที่ไม่ใช้ to ก็คือ should ค่ะ ห้ามนะคะ should to ไม่มีบนโลกนี้นะคะ มีแต่ should แล้วก็ตามด้วย verb เลยนะ เพราะฉะนั้นก็ ought to มีได้ used to มีได้ have to มีได้ โอเค อ่ะ ทีนี้ก็ต้องมาดูความหมายแล้ว มันก็ต้องปนๆกันไปทั้ง grammar ทั้งความหมายถูกไหมคะ เพราะว่าคำในข้อสามอะค่ะ เป็นคำที่มีความหมายในตัวเอง คำที่มีความหมายในตัวเอง can could will would shall should may might must have to ought to need to used to มีความหมายในตัวเอง เพราะฉะนั้นจึงต้องแปลค่ะ ought to ought to แปลว่า should Have to แปลว่า must แต่ว่าแค่ความเข้มข้นไม่เท่ากันนะ ought to แปลว่า should have to แปลว่า must used to แปลว่าเคย used to แปลว่าเคย ก็คือในอดีตเคยเป็น เคยทำนะ ทีนี้เราก็ต้องกลับมาย้อนดูประโยคของเรานะคะ Hyde Park to be a hunting ground สมมุติไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะ สมมุติเนาะ โอเค and is still คำว่า still แปลว่าในอดีตเคยเป็นอย่างไรปัจจุบันก็ยังคงเป็นอย่างนั้น popular มีชื่อเสียง แปลว่าในอดีตต้องเคยเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วปัจจุบันก็ยังมีชื่อเสียงอยู่อืมเพราะฉะนั้น ought to ที่แปลว่าควรจะกับ have to ที่แปลว่าต้องอ่ะก็ไม่น่าใช่เลย ก็ไม่น่าใช่เลย เพราะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับความเอ่อ popular ที่คนขี่มาเขาจะมาขี่กันเลยนะคะ hunting ground แปลว่าล่าสัตว์อะค่ะเออสมัยก่อนคนอังกฤษอะเขาล่าเขาล่าล่านกยิงนกตก <laughs> ยิงนกกันอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบได้ที่ถูกต้องที่สุดก็คือข้อ C used to used to นะคะ still เป็นข้อเป็นตัวที่ทำเป็น clue ค่ะ ที่ทำให้เรารู้ว่าในอดีตเคยเป็นอะไรและปัจจุบันยังคงเป็นแบบนั้นอยู่เปรียบเทียบอดีตกับปัจจุบันนะคะคำว่า still เป็น keyword เนาะสามข้อผ่านไปถูกกี่ข้อแล้วเอ่ยนะคะอ่ะไปต่อเนาะต่อไปค่ะ เหลืออีกสามข้อนะคะเคลียร์ไปแป๊บหนึ่งอ่ะขอเอาครูไปเก็บ ครูไปเก็บตรงไหนดีอ่ะครูไปเก็บตรงนี้นะคะอ้าวมา ข้อสี่ค่ะ doing giving taking talking แปลว่าเน้นคำศัพท์ test คำศัพท์เรานะคะ ข้อนี้ก็รู้ก็ได้คะแนนไม่รู้ก็ไม่ได้คะแนน ข้อหกนะคะ chance knowledge account source เน้นคำศัพท์เหมือนกันนะข้อห้า each whole every all อันนี้น่าจะเน้น grammar อ่ะมาดูข้อสี่เลยนะคะ ข้อสี่ค่ะ Um, those who like a good argument should go to the speaker's corner to listen to individuals อะไร their speeches on various subjects นะคะ ไปกล่าวสุนทรพจน์นะคะ ไปกล่าวสุนทรพจน์นะคะ keyword มันคืออันนี้แหละค่ะ speech เนี่ยนะคะ เราไม่เราไม่ talking speech เราไม่ taking speech เราไม่ doing speech ค่ะ เรา giving speech give a speech นะคะ give a speech เนาะ เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมมันต้องใช้อันนี้ <laughs> มันต้องใช้อันนี้นะคะ โอเค ต่อไปค่ะ ข้อ ห้า not the parks สมมุติว่าไม่รู้แปลว่า park แปลว่าอะไร สมมุตินะคะ แต่มันเติม s อะค่ะ แล้วมันก็ใช้ r ด้วยเออแปลว่ามันต้องเป็นพหูพจน์ใช่ไหม ก็อะไรที่มันไม่ใช้กับพหูพจน์ล่ะ อะไรที่ไม่ใช้กับพหูพจน์ล่ะ ก็คือ each ค่ะ กับ every ค่ะ each กับ every ใช้กับเอกพจน์นะคะ เพราะฉะนั้นก็ตัด สอง อันนี้ไปได้ เหลือ whole กับ all อ้าว whole ก็แปลว่าทั้งหมด all ก็แปลว่าทั้งหมด แล้วฉันจะใช้อะไรล่ะ ต้องใช้ all ค่ะ ทำไมอ่ะ เพราะว่า whole ใช้แบบนี้ all ใช้แบบนี้ แค่นี้แหละค่ะเหตุผลเนาะ the whole ตามด้วยคำนาม all the ตามด้วยคำนาม ส่วนข้อ ห้า นี้ the มันอยู่ติดกับคำนาม เราจึงใช้ whole ไม่ได้ whole the park ไม่มี มีแต่ all the park หรือแต่ถ้าจะใช้ whole ก็ต้องเป็น the whole park โอเค แต่ความหมายมันก็จะเริ่มต่างกันแล้วนะ ถ้าเราใช้คำว่า the whole park มันจะแปลว่า park เนี้ย park ทั้งหมดหนึ่ง park park ทั้งหมดหนึ่ง park แต่ถ้า the all park ก็ไม่มีเนาะ <laughs> all the parks ก็แปลว่า park ที่มันมีทั้งหมดในลอนดอนเนี่ยมันมีกี่ park ก็ทุก park นะนะคะอ่ะสุดท้ายค่ะ ข้อ หก ค่ะ เป็นคำศัพท์เหมือนเดิมค่ะ รู้ก็ทำได้ ไม่รู้ก็ทำไม่ได้ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นก็เดาเลยค่ะ เดาเลยค่ะนะคะทั้งหมดนี้แปลคล้ายๆกันค่ะ knowledge ก็คือ chance ก็คือโอกาส knowledge ก็คือความรู้นะคะ account ก็แปลได้หลายแบบค่ะ แปลว่า bank account ก็ได้ แปลว่า report ก็ได้นะคะ source ก็คือแหล่ง แหล่งของของ แหล่งที่มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นก็ย้อนกลับไปดูโจทย์กันดีไหมอ่าเผื่อจะช่วยนะคะ แต่ว่าสรุปปกติมันก็ไม่ช่วยหรอกค่ะ จริง <laughs> จะมีคนเทคนิคคือต้องดูต้องดูโจทย์ต้องดูประโยคแล้วประโยคจะช่วย บางครั้งก็ช่วยค่ะ บางครั้งก็ไม่ช่วยค่ะนะคะ นี่คือความจริงเนาะบางครั้งก็ช่วยค่ะ บางครั้งก็ไม่ช่วยค่ะ ถ้าช่วยก็ดีไปค่ะ ก็จะได้มีตัวช่วยเดาค่ะ แต่บางทีมันก็ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีเราก็ต้องเอาจากคลังศัพท์ในหัวนี่แหละค่ะมาตอบ คลังศัพท์ในหัวไม่มีก็ต้องเดาค่ะนะคะอ่ะ All these areas of green give the city dwellers an excellent อะไร to enjoy some peace and quiet อ่ะมีตัวมาช่วยหนึ่งตัว enjoy นะคะ ให้มีความสุข ให้มี peace and quiet ความเงียบ ความสงบ ให้เราไป enjoy ให้เราไปมีความสุขกับมัน เพราะฉะนั้น knowledge ความรู้ก็อาจจะไม่ใช่ เนาะ Source ก็ไม่ได้ เพราะอะไร เพราะว่า source แปลว่าแหล่งที่มา ถ้าจะถ้าจะใช้คำว่า source ก็จะต้องเป็นคำว่า of แล้วก็ต้องตามด้วยคำนาม source of peace and quiet source of happiness แหล่งที่มาของความสุข แหล่งที่มาของความสงบสุขอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมันก็จะไม่ใช่เป็น source to enjoy อย่างเงี้ยแหละ ไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นเอาแหละ เหลือ chance กับ account จะเดาอะไรดี ท่านที่เดาข้อ A ท่านถูกต้องค่ะ an excellent chance โอกาสไงคะ โอกาสที่จะไป uh, enjoy some peace and quiet in the park นะคะ โอเคนะหกข้อผ่านไป ลองดูสิคะว่าเราได้กี่คะแนนค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ข้อไหนที่เป็น grammar เราก็เอาตัว grammar นะคะ มาเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจว่าเราจะต้องตอบอะไร ข้อไหนที่เป็นเอ่อที่เป็น vocab อะค่ะ มันก็จะมีรู้กับไม่รู้นะคะ รู้ก็ตอบได้ ไม่รู้ก็ตอบไม่ได้ เพราะฉะนั้นเวลาได้ข้อสอบมา ถ้าเป็นไปได้ก็อ่าน choice เยอะๆก่อน อ่านคือวิเคราะห์ choice ก่อนนะคะ โอเค ข้อนี้เป็นคำศัพท์ ฉันก็ทำใจไปเลย เพราะว่าฉันรู้ฉันตอบได้ ฉันไม่รู้ฉันตอบไม่ได้ อันนี้ก็ทำใจไปนะคะ ถ้าก็ต้องเดาเลย แต่ว่าข้อไหนที่เป็น grammar อะลองวิเคราะห์หน่อย ลองคิดหน่อยว่าจะเอา grammar แบบไหนดี ใช้ grammar แบบไหนดีนะคะ ฝึกไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่า use of English แปลว่าการใช้ภาษา มันก็มาจากการใช้ไงคะ ใช้ใช้อะมันต้องมันต้องใช้พูดใช้ฟังใช้อ่านใช้เขียน แต่ชีวิตประจำวันของเราไม่ได้ฟังพูดอ่านเขียนเป็นภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันค่ะ เราก็เลยต้องทำแบบฝึกหัดไงคะเนาะมานั่งท่อง grammar book ไม่มีประโยชน์ค่ะ ต้องทำข้อสอบค่ะ แล้วก็ทำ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 แล้วก็เห็น แล้วก็จะได้นึกออกว่า อ๋อ ฉันเคยเห็นแล้วแบบนี้ใช้แบบนี้นึกออกไหมคะ การทำแบบฝึกหัดมันคือการแทนการใช้ภาษาในชีวิตประจำวัน เพราะชีวิตประจำวันไม่ได้ใช้ ก็เลยต้องทำแบบฝึกหัดเนาะ เอาแหละ พูดมาถึงตรงนี้ก็คือเราจะขายของนะคะ <laughs> เราจะขายของนะคะทั้งหมดที่ครูพูดมานะคะ เป็นส่วนหนึ่งของหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ ซึ่งในแบบฝึกหัดนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย reading part ต่างๆ ที่อยู่ใน CEPT นะคะ การอ่านป้ายก็มีค่ะ การอ่าน paragraph ตอบคำถามก็มีนะคะ แล้วก็ข้อสอบประมาณนี้นะคะ use of English แบบนี้ แบบทั้งที่แบบมี choice แล้วก็แบบให้คิดเองก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นสนใจเดี๋ยวคลิกอยู่ใต้คลิปนะคะ ก็ สนใจเข้าไปแล้วก็คลิกเข้าไปดูได้ แอบบอกนิดนึงว่าสมมุติว่าเข้าไปแล้วหาไม่เจอนะคะ อาจจะเป็นไปได้ค่ะว่าครูยังไม่ได้ใส่ไปนะคะ เป็นไปได้นะคะ ก็ฝากส่งแชทมาใน Facebook ก็ได้ค่ะ หรือในอีเมลก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะลองดูให้ว่าสนใจอันไหนนะคะ โอเค วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ